สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อี พี นี้ก็จะคุยเกี่ยวข้องกับว่า สหรัฐอเมริกายอมรับว่ารัสเซียและจีนเป็นมหาอำนาจ ทั้งสองประเทศนะครับ โดย Mark Milley ประธานคณะเสนาธิการทหารสหรัฐ ได้กล่าวกับผู้สำเร็จการศึกษาจาก National Defence University ว่า ขณะนี้มีมหาอำนาจอย่างน้อยสามแห่งในโลก มีสองมหาอำนาจในช่วงสงครามเย็น โดยหลังจากการล่มสลายของ สหภาพโซเวียต ก็สหรัฐอเมริกาก็เป็นมหาอำนาจเพียงประเทศเดียวนะครับ แล้วก็พอหลังจากนี้ หลังจากนั้นผ่านไปเนี่ย ก็ยังไม่มีใครเชื่อว่าจะมีมหาอำนาจเกิดขึ้นมา โดยเฉพาะ รัสเซียนะครับ อย่าง เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยอย่างบารักโอบามาก็เคย ให้ความเห็นว่ารัสเซียนั้นเป็นแค่รัฐ ภูมิภาคนะครับแล้วก็เป็นรัฐปั๊มน้ำมันนะครับ โดย แต่ว่าในปัจจุบันนั้นน่ะ เมเล่นะครับ ในฐานะที่เป็นประธานคณะเสนาธิการทหารสหรัฐเนี่ย ก็ได้ พูดถึงว่า โลกในปัจจุบันนั้นมีมหาอำนาจสามประเทศคือสหรัฐอเมริกา รัสเซียจีนนะครับซึ่ง แน่นอนว่าในอนาคตนี่ก็จะ เผชิญกับวิกฤตมากมายนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวข้องกับว่า ความมั่นคงนั้นก็จะไม่มีความแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียก็ ให้ความเห็นว่ารัสเซียนั้น ไม่ได้แสวงหาสถานะความเป็นมหาอำนาจ เพราะว่าการเป็นมหาอำนาจนั้นนะรัสเซียได้เรียนรู้ว่า มันทำให้เกิด ค่าใช้จ่ายที่สูงเกินไปแล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ตอบโจทย์ ให้แก่ประเทศนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนนะครับ ดังนั้นเนี่ย แต่ว่ามหาอำนาจนั้นนะถ้าเราดูแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่อง ที่เข้าใจอย่างง่ายๆในแง่ของสามัญสำนึกก็คือเรื่องของการทหาร อาวุธนิวเคลียร์พลังงานเศรษฐกิจการเมืองและอื่นๆถ้า คือตัวมหาอำนาจนั้นก็จะมีสิ่งดังกล่าวนะครับ ดังนั้น การที่จะพูดถึงระเบียบโลกใหม่นั้นนะ มหาอำนาจเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซีย สหรัฐอเมริกานั้นก็ต้อง มีการพูดคุยกันแต่ว่าแน่นอนว่า ในปัจจุบันนั้นทาง สหรัฐอเมริกานั้น เริ่มเห็นว่าตัวเองนั้นไม่ได้เป็นมหาอำนาจ เหมือนเมื่อก่อน ฉะนั้นเนี่ย มหาอำนาจนั้น ในกรณีของ รัสเซียนั้นน่ะ ถ้าไปดูประวัติศาสตร์หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย รัสเซียนั้นนะหรือว่าสหภาพโซเวียตเดิมนั้นนะก็จะเป็นมหาอำนาจจริงๆนะครับเพราะว่าประธานาธิบดีรูสเวลต์ ยอมรับ ในการประชุมที่ยาลตาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ในในงานเลี้ยงอาหาร มื้อค่ำกับสตาลินนะครับเขาก็ ยอมรับว่าสหภาพโซเวียตนั้นชนะสงครามในศตวรรษที่ยี่สิบนะครับซึ่งเป็น สงครามครั้งใหญ่ที่สุดนะครับ แต่ว่า สหภาพโซเวียตนั้นก็ไม่ได้พูดถึงความเป็นมหาอำนาจของตัวเองนะครับ ได้มาพูดจริงๆก็ช่วง ปีหนึ่งพันเก้าร้อยหก ช่วงปีหนึ่งพันเก้าร้อย หกสิบแปดนะครับที่เริ่มพูด ในเรื่องมหาอำนาจนะครับในการประชุมสมัชชาของ พรรคคอมมิวนิสต์นะครับ สมัยที่ยี่สิบสี่นะครับครั้งที่ยี่สิบสี่นะครับโดย เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับว่า ทุก รัสเซียนั้นสามารถสหภาพโซเวียตนั้นสามารถแสดงพลังที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงนะครับ โดย มหาอำนาจนั้นเป็นรัฐที่มีความเหนือกว่า ประเทศอื่นๆทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจการทหารนะครับ แล้วก็ทำให้ประเทศต่างๆนั้น ไม่กล้าขยับหรือว่าไม่กล้า ท้าทายนะครับ โดย อดีตรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของสหภาพโซเวียตอังเดรโกมิโกนะครับก็ ประเมินไว้อย่างนั้นนะครับโดยความเป็นมหาอำนาจนั้นมันก็จะเป็นในเรื่อง เกี่ยวข้องกับขีปนาวุธฐานทัพเรือบรรทุกเครื่องบินกองเรือและก็การปกป้องผลประโยชน์ทางการเมืองเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับซึ่ง แล้วก็รวมถึงในเรื่องของ ว่าประเทศที่มีอำนาจนั้นก็ควรที่จะมีความรู้ที่เป็นสากลของประชากรไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สภาพทางวิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรมขั้นสูงนะครับแล้วก็มี ขอบเขตทางสังคมที่กว้างขวาง แน่นอนว่า รัสเซียนั้น ฐานะของความเป็นจักรวรรดินั้นก็ดำเนินมาตั้งแต่สมัย ศตวรรษที่สิบแปดเป็นต้นมาแล้วก็ยัง ยัง ยังมีอำนาจที่หลงเหลืออยู่นะครับโดยตำแหน่งทางด้านภูมิศาสตร์ของรัสเซียนั้น ก็จะมีลักษณะเป็นพิเศษคือทั้งอยู่ทั้งเอเชียและก็ยุโรป นอกจากนั้นก็เป็นประเทศที่มี อาวุธนิวเคลียร์นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ใช้สิทธิของตัวเองยับยั้ง เป็นคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาตินะครับแล้วก็มีอิทธิพลทางด้านการเมืองการทหาร พลังงานนะครับดังนั้นเนี่ย แน่นอนว่า ความเป็นมหาอำนาจของรัสเซียนั้น เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นมาในปัจจุบัน ควบคู่กับการทหารการทูตและเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามรัสเซียก็อย่างที่พูดไปอ่ะคือก็ไม่ได้สนใจความเป็นมหาอำนาจสนใจอย่างเดียวก็คือการประกันความเป็นอยู่ ที่มี อะไรอ่ะความ พอเพียงภายในประเทศของตนเองเป็นหลักนะครับแล้วก็ สนใจในเรื่องของการ ปฏิสัมพันธ์กับรัฐอื่นๆที่แต่รัฐนั้น ได้ผลประโยชน์ร่วมกันในฐานะที่ว่าแต่รัฐนั้นมี อำนาจอธิปไตยของตนเองนะครับ นั่นคือสิ่งที่ รัสเซียต้องการถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกายอมรับว่ารัสเซียนั้น ได้กลายเป็นรัฐมหาอำนาจแล้วในปัจจุบันนะครับเป็นขั้วที่สามนะครับ คือมีจีนรัสเซียและก็สหรัฐอเมริกานะครับ ท่านผู้ชมท่านใดมี ข้อเสนอแนะหรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันสามารถที่จะเขียน มาได้ข้างล่างใต้คลิปนี้ถ้าชอบช่วยแชร์และกดไลค์ขอบคุณครับ